ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นิวรณ์ ทั้ง5ประการ จะทำให้ขัดฝางความเจริญก้าวหน้าในจิตของเรา นั่นข้อแรกก็คือกามฉันทะ ความสวยความงามสามารถทำลายความพอใจในกามคุณได้ ความพยาบาทคิดร้ายต่อผู้อื่น ความรักความสงสารสามารถทำลายการคิดร้ายต่อผู้อื่นได้ ถีนมิทะความเศร้าโศกใจความซึมเศร้าใจ นั่นก็คือความยินดีพอใจความคิดที่เริ่มสามารถทำลายความหดหู่ใจของเราได้ อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจ คือความสงบใจสามารถทำลายความฟุ้งซ่านได้ วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยการพิจารณาโดยแยบคายสามารถทำลายความลังเลสงสัยได้ นั่นก็คือความพอใจเท่านั้นที่จะทำให้เกิดผลสำฤทธิ์ได้ ในการที่จะขัดขวางนิวรธรรมที่ขัดขวางคุณงามความดีที่จะเกิดขึ้นในใจของเรานั่นเองเจริญพร